สวัสดีครับ นี่คือ เจ้าขาวดำนะครับ พวด นอนสบายเลย ให้อาหารแล้วนะครับ ขึ้นมานอนบนโต๊ะเลยครับ ตัวนี้คือคุณครูเพิ่นให้มานะครับ คุณครู จุลพล อยู่ที่โรงเรียนเดียวกันเพิ่นให้มา อาเทไปเอาหมาไหมเพิ่นว่า หมาอยู่บ้านมีเยอะเอาไปเลี้ยงหน่อยเพิ่นว่า ก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร นะเข้ามา แต่ว่าเห่าดีมาก นะครับเห่าดีมาก สีมันสวยดีนะครับ สีสวยนะครับ ดูหน้าดูหน้า ขี้อ้อนนะ นะครับขี้อ้อนแล้วก็ ขอกินดีมาก กลับจากโรงเรียนมานี่วิ่งรับเลยนะครับขอกินขออาหาร เนี่ย เจ้า ขาวดำนะครับตั้งชื่อเจ้าขาวดำ เนี่ยเอามาได้เดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งแล้ว เนี่ย ใส่รถมาวันแรกก็ ฉี่ราดใส่รถเลย เนี่ยดูครับ ผมเป็นคนเลี้ยงหมาครับแบบ อยากให้หมาเฝ้าบ้านนะเวลาที่เราไม่อยู่จะได้ มันได้เห่าได้อะไรนะครับคน จะได้เกรงกลัวว่า คนไม่อยู่บ้านแต่ว่ายังมีหมาเฝ้าอยู่นะครับ ที่เลี้ยงหมามานี่คือ หมาตายไปหมดนะครับตายหมดเหลือ อานดำก็ไปไปอยู่กับอีกเจ้าของหนึ่งไปอีกไปอีก ไปอยู่กับ ไปอยู่กับน้องสาวนะครับเอามาสองตัวตอนนี้เหลืออยู่สองตัว เนี่ยคนชีวิตคนรักหมาเนี่ย ชอบเลี้ยงนะคือหมาเนี่ยมัน ไม่รู้ตีแต่ว่า ผมเลี้ยงหมาทีไรผมรู้สึกว่า มันอบอุ่นนะนะครับ เลี้ยงหมาทีไรมันเป็นตัวนำโชคนะเอาหมามาเลี้ยงทีไรหมาอย่าให้ขาดเลยบ้านผมนี่ ครับ มันเป็นตัวนำโชคทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดถ้ามีถ้ามีตัวนำโชคถ้ามีหมาเนี่ยนะครับ หมาคือตัวนำโชคของผมนะครับมันเป็นความเชื่อของผมนะ นะครับ แต่ไม่รู้ว่าทุกคน จะคิดเหมือนผมไหมแต่ว่าผมผมคือสุนัขเนี่ยคือมันเป็นตัวนำโชคของผมแล้วนะครับ หมาทุกตัวผมเอามาเลี้ยงเนี่ยก็รักมันนะนะครับ แต่ตัวนี้นี่คือมันพิเศษมากคือ มันแปลกกว่าเพื่อนนะ เวลา มาจากโรงเรียนวิ่งรับเลยเข้าไปในบ้านเห่าโอ้โหโอ้โหนะครับ แล้วก็จะขออาหาร อาหารเม็ดนะครับก็จะซื้อมาไว้ให้เขา เขาจะกินอาหารเม็ดก็จะ ดีนะครับขนมันก็จะสวยนะครับ ระบบขับถ่ายเขาก็จะดีนะครับคนเลี้ยงหมาก็จะรู้ดีว่าอาหารเม็ด มันจะ ช่วยได้หลายๆอย่างนะครับนี่นะครับ เอานะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับให้มาดูหมาเจ้า ขาวดำ ขาวดำนะครับเจ้าขาวดำนะครับ นะครับ จะไปแล้วจะไปแล้วเห็นคนมาจะไปแล้วได้ยินเสียงหมูจะไปแล้ว ได้ยินเสียงแม่จะไปแล้วนะครับ เนี่ย ดูครับ ไปแล้วจะไปแล้วจะไปแล้ว นี่ เจ้าขาวดำนะครับเรียกเจ้าขาวดำขาวแล้วก็ ดำ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับดูให้ดูเจ้าขาวดำนะครับที่เอามาจาก อำเภอขุขันธ์นะครับ ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้นะครับความน่ารักของเขานะครับสวัสดีครับ